คลิกเดียวได้ดังใจหมายนะครับ กับการใช้ Pivot Table นะครับใน Excel เรามาดูกันคลิกเดียวจริงไหมพึด กดลั่นเพะ ปั๊บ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 ไอ้อะไรเนี่ย นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ คำสั่งเดียวเท่านั้นนะครับ ใครอยากรู้มาดูกัน สวัสดีครับหลังจากคลิปแรกออกไปนะครับผมคิดว่ามันใช้ งานยากนะครับในการติดตั้งนะครับผมก็เลย เอาง่ายๆมาให้ใช้ดีกว่าครับ เราก็จะมาเริ่มการดาวน์โหลดไฟล์ที่ต้องนำไปใช้นะครับ ซึ่งไฟล์แรก ที่เราจะใช้ก็คือ ไฟล์ของ คำสั่ง Auto Pivot Table นะครับ ลิงก์ผมก็จะมีให้อยู่ในใต้คลิปนะครับ เมื่อคลิกลิงก์เสร็จแล้วมันก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เราทำการรอสักครู่มุม ขวามือด้านบนนะครับสัก5วิ จากนั้น มันก็จะให้กด Skip Ads นะครับจากนั้นก็กดไปเลยครับ รออีกสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นให้เรา allow มันนะครับเราก็คลิกเลย เมื่อเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราดาวน์โหลดนะครับ คลิกเลยดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นด้านล่างซ้ายมือนะครับ เราก็เตรียมไฟล์แรกเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปต่อดาวน์โหลด ของตัว ข้อมูลของ LAZADA กันเลยนะครับ สวัสดีครับหลังจากเตรียมไฟล์ Excel เรียบร้อยนะครับเราก็จะนำข้อมูลทางบัญชีของ LAZADA นำไปใช้นะครับโดยการนำไปใช้ก็คือเข้ามาที่ Seller Center จากนั้นก็ไปที่เมนูการเงินรายงานทางการบัญชี แล้วก็เลือกเมนูรายละเอียดทั่วไปการทำธุรกรรมนะครับ และก็จะมีอยู่2ตัวเลือกให้เลือกก็คือวันที่ทำธุรกรรม กับรอบบัญชี ซึ่ง2ตัวนี้จะแตกต่างกันที่ LAZADA ทำการจ่ายตังค์ แล้วสมมุติถ้าเราเลือกวันที่ทำธุรกรรมก็คือ LAZADA จะมีเมนูที่เกี่ยวกับว่าเราจ่ายตังค์ให้เราแล้วและยังไม่จ่ายตังค์นะครับ ส่วนเมนูนี้คือรอบบัญชีก็คือ LAZADA โอนตังค์ให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เราก็ เลือกเป็นรอบบัญชีหรือ วันที่ธุรกรรมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าเราได้รับตังจาก LAZADA ในรอบบัญชีนั้นเท่าไหร่ก็เราก็ เลือกรอบบัญชีละกัน จากนั้นให้เราคลิกที่ว่าเราจะตรวจสอบ รอบบัญชีนั้น รอบบัญชีไหนนะครับ เราก็เลือกไปเลย จากนั้นก็กดค้นหา เมื่อกดค้นหาเสร็จแล้วให้เราตรวจสอบอีกทีว่าใช่รอบที่เราต้องการตรวจสอบหรือไม่ก็คือ 21 27 นะครับ โดยมาดูตรงด้านหลังนี้ครับ ใบแจ้งยอดบัญชี ครับ จากนั้นถ้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการส่งออก รอสักครู่นะครับ บรรทัดแรกมันกำลัง loading อยู่ ถ้าเสร็จแล้วมันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดได้เลย เราก็เตรียมไฟล์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ไปลองใช้กันเลย ดับเบิลคลิกไฟล์ขึ้นมานะครับ ถึงหน้าจอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้กันครับ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์มาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเปิดเมนู Developer นะครับ ซึ่งจะต้องมีเมนูนี้ถึงจะใช้งานตัว Auto Pivot Table ได้นะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องไปที่เมนูไฟล์ จากนั้นเลือกไปที่ Option มาที่ Customize Ribbon นะครับ คลิกไปเลย จากนั้น เมนูด้าน ขวามือนี้ครับ ให้เราเลือก ติ๊ก Developer นะครับ จากนั้นก็กดโอเค ตอนนี้ก็เป็นการ เตรียมไฟล์ข้อมูลที่จะใช้งานเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ก็คือ จะมีเมนูนี้ขึ้นมา ถ้าเราคลิกแล้วเลือกตกลงโอเคแล้วนะครับ ยังไม่มีเราก็ให้เราทำการ ปิดโปรแกรม Excel ใหม่แล้วก็เปิดใหม่นะครับ เราเตรียมเสร็จแล้วเราก็จะไปดึงไฟล์แล้วเราจะมาลองใช้กันนะครับ เมื่อเราได้ทั้งสองไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาลองใช้กันเลย ไฟล์แรกที่เราต้องเปิดก็คือไฟล์ LAZADA Auto Pivot Table นะครับ เปิดขึ้นมาเลย จากนั้นมันจะมีแท็บเหลืองๆนะครับ ให้เรา enable content ไป จากนั้นก็ยุบมันลงมา แล้วก็ไปเปิดไฟล์ที่เราดึงข้อมูลมาจาก LAZADA ครับ เมื่อเปิดข้อมูลที่เราต้องการเสร็จแล้ว ให้เราเลือกที่เมนู Developer แล้วมาเลือกที่เมนู Macro อีกทีหนึ่ง มันก็จะมี 3 แบบให้เราเลือกนะครับ ซึ่งก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เมนูแรกก็คือ All Amount เมนูที่ 2 คือ เรียงตาม Order Number by Order Number นะครับ แล้วก็เรียงตาม Product Name ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราต้องการเลือกรูปแบบไหน เราก็คลิก คลิก คลิกนะครับ ได้ทีละคำสั่งนะครับ จากนั้นก็กด Run แล้วมันก็จะเตือนว่ากรุณาเปลี่ยนชื่อชีตข้อมูลเป็นชื่อ L ตัวใหญ่นะครับ ก็คือนี่ก็คือชีตข้อมูลนะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็น L ตัวใหญ่ จากนั้นกด Enter หนึ่งที แล้วเราก็มาลองใช้กันอีกทีนะครับ เราก็คลิกที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกด Run มันก็จะแสดงมาให้นะครับว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไง Item Price ก็คือยอดรวมที่เราขายทั้งหมด Free Name Preferred Name อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีมาให้หมดครับ เรามาลองเมนูต่อไป By Order Number ก็กด Run ปุ๊บมันก็จะเรียงมาให้นะครับ มัน by order ก็คือเลขคำสั่งซื้อนั่นเองครับว่าคำสั่งซื้อมีกี่รายการ ถ้ามี 2 รายการมันก็จะขึ้น 2 รายการนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ by product name มันก็จะบอกว่าแต่ละสินค้านั้นมีอะไรบ้าง มีคำสั่งซื้ออะไรบ้างนะครับ มันก็จะรวมมาให้นะครับ อย่างเช่น รายการที่ 2 ก็จะมีคำสั่งซื้อประมาณนี้มาให้นะครับ มีกี่คำสั่งซื้อมันก็จะระบุมาให้ แล้วก็แยกออกมาครับ คร่าวๆก็จะมีอยู่ 3 เมนูก่อนนะครับ และที่สำคัญข้อเตือนอีกข้อหนึ่งก็คือ สมมุติถ้าเราไม่เปิดไฟล์นี้ไฟล์ LAZADA Auto เนี่ยนะครับ เปิดไฟล์นี้ไฟล์เดียวคำสั่งนั้นก็จะไม่มีนะครับ สิ่งแรกคือถ้าเราจะใช้ให้มันจัดออโต้นะครับ เราต้องเปิดไฟล์นี้ก่อน เท่านั้นนะครับ มันถึงจะขึ้นคำสั่งให้เราเลือกนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ